ถ้าเรามองหุ้นที่เราแนะนำซื้อเนี่ยเรามองในระดับปี นะครับซึ่งมันก็ถือได้นะครับปีนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เป็นโทนที่ bullish พอสมควรนะครับในแง่ของตัวเป้าหมายที่บริษัทนะครับตั้งเป้าเอาไว้เรามองว่าในแง่ของตัวหุ้นนะครับที่เกี่ยวกับภาค domestic consumption เนี่ยนะครับยังน่าจะเป็นอะไรที่ ผมว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับยังน่าจะอยู่ในกระแส
ครับเอาละครับถ้าถามถึงหุ้นเด่นวันนี้นะครับหุ้นเด่นวันนี้อาจารย์ป๊อปจะให้ประเภทหุ้นเด่นเล่นสั้นๆเล่นเด้งหรือเป็นหุ้นเด่นที่สามารถถือในระยะกลางได้เป็นสเปคแบบไหนสำหรับ2หุ้นเด่นในวันนี้ครับอาจารย์ป๊อป
ครับก็จริงๆเนี่ยนะครับสองตัวเนี่ยนะครับผมว่า ในมุมคำแนะนำของเราเนี่ยเราแนะนำซื้อซึ่งจริงๆถ้าเรามองหุ้นที่เราแนะนำซื้อเนี่ยเรามองในระดับปี นะครับซึ่งมันก็ถือได้นะครับและขณะที่ในมุมของตัวภาพสั้นเนี่ยนะครับผมว่าถ้ามองในมุมของตัว catalyst นะครับมันก็มีช่วยประคับประคองนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าหุ้น2ตัวนี้ในระยะสั้นก็ไม่น่าที่จะเป็นอะไรที่ underperform ตลาดนะครับ
เล่นได้ทั้งสั้นกลางและยาวถูกต้องไหมครับอาจารย์ป๊อปครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะงั้นไปกันที่หุ้นเด่นวันนี้ตัวแรกตกลงใครครับอาจารย์ป๊อปครับ
ครับวันนี้ตัวแรกเนี่ยเลือกในส่วนของตัวโอรินะครับขึ้นมานะครับ
ทำไมถึงเป็น Origin ครับหุ้นในกลุ่มอสังหาก็มีตั้งเยอะไม่ใช่เหรอครับอาจารย์ป๊อปแล้วตัวนี้เด่นยังไงเด่นตรงไหนสำหรับ Origin Property จำกัดมหาชนครับ
ครับก็ในส่วนของตัวออริเนี่ยนะครับเท่าที่นักวิเคราะห์เรานะครับไปฟัง ในแง่ของตัวแผนธุรกิจนะครับปีนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เป็นโทนที่ bullish พอสมควรนะครับในแง่ของตัวเป้าหมายที่บริษัทนะครับตั้งเป้าเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดโครงการใหม่นะครับในส่วนของตัว pre-sale นะครับในส่วนของตัวเป้าโอนนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันเป็นภาพที่เขาตั้งเป้าที่จะ all time high ในทุกมิติเลยนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวกำไรเนี่ยนะครับปีนี้ก็น่าจะเป็นปีอีกปีหนึ่งนะครับที่น่าจะเติบโตได้ดีนะครับในแง่ของตัวกำไรปกตินะครับแล้วก็พอเราเห็นภาพแบบนี้นะครับแผนธุรกิจปีนี้ค่อนข้างที่จะ bullish เนี่ยนะครับ ในระยะตรงเนี้ยนะครับเราก็มองว่าอย่างน้อยมันน่าจะเป็น catalyst กับในมุมของตัวราคาหุ้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้ถ้าเราไปมองในมุมของตัว valuation เองเนี่ยนะครับปัจจุบันก็ PE อยู่ที่ประมาณสัก 8.7 เท่านะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ย dividend yield นะครับ dividend yield ในรอบครึ่งปีหลังนะครับของออริเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะจ่ายมาเนี่ยนะครับในระยะถัดไปเนี่ยนะครับก็อยู่ถึง 4.8% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าไอ้องค์ประกอบนะครับหลายๆส่วนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในมุมตัว outlook นะครับในแง่ของตัวธุรกิจเองนะครับในแง่ของตัว valuation ที่ไม่แพงนะครับแล้วก็ในแง่ของตัว dividend yield ที่ support ในระดับค่อนข้างดีเนี่ยนะครับผมว่าหุ้นแบบนี้นะครับ ในภาวะที่ตลาดมันผันผวนเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่านะครับน่าจะเป็นหุ้นหนึ่งนะครับที่น่าจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ outperform ตลาดได้นะครับ
ครับ 4.8% ปันผลนี่เฉพาะครึ่งหลังของปี งวดครึ่งหลังของปีเท่านั้นใช่ไหมครับอาจารย์ป๊อป
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
หลักทรัพย์เอเชียพลัสอาจารย์ป๊อปเลือกเป็นหุ้นเด่นตัวแรก แนะนำซื้อนะครับ เป้าพื้นฐาน Origin Property ปลายปี หลักทรัพย์เอเชียพลัสให้ไว้เท่าไหร่ครับ
13.15 บาทครับ
13 บาท 15 สตางค์นะครับ และคาดการปันผลครึ่งหลังของปี 4.8% นะครับ แนะนำซื้อนะครับ Ori หรือ Origin Property นะครับ ต่อมาเป็นหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสตัวที่ 2 ครับ
ครับที่2ตัวที่2เนี่ยนะครับเราเลือกในส่วนตัว Home Pro นะครับเข้ามานะครับคือในมุมของตัว Home Pro เนี่ยนะครับเรามองว่าในแง่ของตัวหุ้นนะครับที่เกี่ยวกับภาค domestic consumption เนี่ยนะครับยังน่าจะเป็นอะไรที่ผมว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับยังน่าจะอยู่ในกระแส นะครับในกระแสได้นะครับจากในแง่อะไรนะครับจากในมุมของตัว ภาพเนี่ยนะครับเดี๋ยวในระยะถัดไปนะครับของ Home Pro เนี่ยนะครับในช่วงไตรมาส2เนี่ยนะครับมันจะเป็น ช่วงที่เข้าฤดูร้อนนะครับพอฤดูร้อนเนี่ยนะครับแน่นอนว่าไอ้พวกยอดขายแอร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นภาพที่ ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมานะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าฤดูร้อนเนี่ยนะครับเท่าที่เช็คข้อมูลมาเนี่ยนะครับสูงสุดมันจะอยู่ระดับประมาณสัก 40-43 องศาเลยว่าก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะฮะซึ่งอันเนี้ยนะครับเรามองว่าส่วนหนึ่งมันน่าจะเป็น catalyst กับที่เป็น sentiment เชิงบวกกับราคาหุ้นได้นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยนะฮะถ้าเรามองในมุมของตัวกำไร นะครับเรามองว่า ในส่วนของตัว Home Pro เนี่ยนะครับกำไรไตรมาส1ไตรมาส2ของเขาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นภาพที่เติบโตได้ทั้ง Q on Q year on year เลยนะครับคือ step มันจะ ก็คือ 1D นะครับ 2D ต่อนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับผมว่าภาพเนี่ยนะครับมันถือว่า earning ที่เป็น pattern แบบนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่แข็งแรงกว่าตลาดได้นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับผมว่ามันปรับฐานไปพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยจุดเนี้ยนะครับเรามองว่า ในมุมของตัว reward to risk เนี่ยนะครับถ้าเข้าไปเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันน่าเสี่ยงนะครับมันน่าเสี่ยงมาก มันน่าเสี่ยงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
ครับหุ้นเด่นตัวที่ 2 HM Pro หรือว่า Home Product Center จำกัดมหาชน หลักทรัพย์ เอเชีย Plus โดยอาจารย์ป๊อปเลือกเป็นหุ้นเด่นตัวที่ 2 นะครับ แนะนำซื้อ Home Pro แล้วเป้าพื้นฐานปลายปีนี้เท่าไหร่ครับ
ครับเราทำ fair value ไว้อยู่ที่ 16.8 นะครับ
16.80 บาทนะครับนี่คือ2หุ้นเด่นในระยะสั้นก็ได้กลางยาวก็ได้ ตัวแรก Origin Property และตัวที่2คือ Home Product Center จำกัดมหาชนนะครับประมาณนี้นะครับ อะไรคือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับใน part นี้ครับอาจารย์ป๊อป
ครับก็ประโยชน์เนี่ยนะครับผมว่าหนึ่งเลยนะครับน่าจะเป็นการช่วยลดเวลา นะครับลดระยะเวลาได้นะครับในการที่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างเลยนะครับที่จะสแกนหุ้นนะครับให้เราเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเราจะได้เหมือนกับว่าลดเวลานะฮะที่เราจะต้องไปศึกษาหุ้นเนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยปัจจุบันนะฮะถ้าเอาในเซ็ตมันมี600กว่าหุ้นเนี่ยผมว่าถ้าเราสแกนได้เนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะเป็นตะแกรงร่อนนะครับให้เราประหยัดเวลาได้มากขึ้นแล้วก็ถัดมาเนี่ยพอตะแกรงร่อนได้ให้มันกระชับมากขึ้นเนี่ยนะครับสุดท้ายผมว่าเราจะได้โฟกัสนะครับไปที่หุ้นแต่ละตัวได้ถูกจุดนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเรามองในมุมของตัวสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยนะครับอย่างน้อยเราก็จะพอรู้แหละว่าตัวไหนมันเริ่มมีจุดที่มันน่าสนใจนะครับแล้วมันน่าจะทำให้timing นะครับในการเข้าหุ้นเนี่ยนะครับผมว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ลดเวลาในการรอคอยได้
Search ดูเองก็ได้นี่ครับอาจารย์
ครับก็ search ดูเองก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าจุดสำคัญเนี่ยคือการที่เราได้หุ้นในแต่ละทรงมาเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องของการหาจังหวะเข้าจังหวะออกเนี่ยนะผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แต่ละคนนะครับผมว่าก็อยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนนะครับซึ่งผมว่าในส่วนของตัวผมเนี่ยนะครับจะมาคุยกันเนี่ยนะครับเราจะได้มาคุยกันด้วยว่าไอทรง pattern แบบนี้ที่เราสแกนได้เนี่ยนะครับสแกนได้จริงนะครับแต่ว่าหุ้นแบบไหนที่มันควรระวังนะครับไม่ใช่ว่าเราสแกนได้ปุ๊บนะฮะเราซัดหมดเลยนะครับไม่ใช่นะครับมันต้องมาสแกนนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับด้วยตัวที่เราใช้บ่อยๆอ่ะแล้วเราได้ผลนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ